แกงหน่อไม้สายแซ่บ จัดทำโดยนางสาวธิดารัตน์ สุวอ และนางสาว Thitima Meenang ชื่ออาหาร แกงหน่อไม้
วัตถุดิบอุปกรณ์ น้ำใบย่านาง หน่อไม้ ใบแมงลัก พริกขี้หนู น้ำปลาร้า เห็ด ครก หม้อ ทัพพี เครื่องปรุงรส
วิธีทำ
หนึ่ง เตรียมส่วนผสมทำเครื่องแกง สอง โขลกหอมแดง ตะไคร้ พริก ข่า ข้าวเบือ เกลือ ให้แหลกแต่ไม่ต้องละเอียด
สาม ต้มน้ำใบย่านาง ใส่เครื่องแกง ใส่หน่อไม้ที่ต้มทิ้งน้ำแล้ว ใส่น้ำปลาร้า รอเดือด ห้า นาที ช้อนฟองทิ้งเรื่อยๆ ปรุงรสน้ำตาลน้ำปลาชูรสเล็กน้อย สี่ ใส่เห็ด ห้า ใส่ผักที่เตรียมไว้ หก รอเดือดประมาณ สามถึงห้า นาที ปิดไฟ พร้อมรับประทาน
สมาชิกของกลุ่มแกงหน่อไม้สายแซ่บคนที่หนึ่งชื่อ Thitima Meenang นะคะ สมาชิกของกลุ่มแกงหน่อไม้สายแซ่บคนที่สองชื่อธิดารัตน์สุวรนะคะ ขอบคุณค่ะ